ต้มแดงต้มขาวจัดเข้าอันดับสามนมเนยเผือกมันจึงได้ครบสังเวยในการนี้ขอจงบังเกิดศรีสิทธิมหามงคลชัย เกิดสิทธิมหามงคลกิรังภวิสติชโยสันติปฏิสนธิตังมหาลา
กับคดีท่านให้การ
รักสามัคคีนครนายกวิสา
หน่วยงาน ผู้แทนท้อง ห้าสิบเก้า รัฐ รัฐบาลมีนโยบายสำคัญประการหนึ่งนะครับคือการลด ความเหลื่อมล้ำ นะครับสร้างรายได้และความเจริญความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากให้ครอบคลุมประชาชนทั้งประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจ ฐานรากซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่ของประเทศการแปรรูปและด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชนธนารักษ์พื้นที่จังหวัดนครนายกประชารัฐนะครับได้ดำเนินการ
คนคิดชุมชนทำ แต่ว่า ภาคเอกชนเป็นผู้สนับสนุน โดยรัฐะเป็นผู้เชื่อมโยงก็คือเป็นผู้สนับสนุนแหละ ก็ตรงกับเจตนารมณ์ อันนี้ก็เช่นกันครับบริษัทประชารัฐก็เหมือนเป็นผู้เข้ามาสนับสนุน ในการบริหารจัดการ เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นวิสาหกิจชุมชน ครับ ก็เป็นสะพานเชื่อมโยงเพื่อจะนำของดีต่างๆบ้าน คนจะมาเที่ยวบ้านเราเห็นฉะนั้นเมื่อโดนอยู่เรื่อยก็มันไม่ไหวมั่ง ว่าเฮ้ยเอาทำยังไงทำตรงจุดนี้ให้มันนั่น เพราะบางครั้งเป็นนายอำเภอ นะ วันหนึ่งแต่ต้นไม้ล้มมาต้น ที่ตรงนี้ที่ของใครจากได้คุยแล้วก็ ดูโครงสร้างแล้วมันไม่รอดแน่ ที่เป็น
อ่า
แล้วถ่ายภาพหมู่ครับ
สถานีนะครับผ้าแมสออกรับสุ สองสามฉีกยิ้มเล็กน้อยหนึ่งสองสามกล้องอาจารย์ ขยับมานี้ในพื้นถิ่นตามด้วยนะครับจะจัดเข้าปฏิทินนะฮะ เออ ท่านนายอำเภอทางด้านนายเหมาะมากเลยครับตัวนี้ครับเหมาะมากเลยครับ แล้วไปหาแล้วกันนะตรงนั้นทำเสร็จตามใจคนขาย